พบกับช่างโรงกลึง CNC Custom Parts วันนี้มาดูจิ๊กของช่างกันนะครับ จิ๊กตัวนี้เป็นจิ๊กสำหรับที่จะ กัด ชิ้นงานนี้นะครับ เพื่อที่จะกัดเหลี่ยม บน บนตัว ชิ้นงานที่ผ่านการกลึงมาแล้ว ประเด็นที่จะคุยในวันนี้ก็ ก็คือเรื่องของตัวจิ๊กนะครับ เมื่อก่อนจิ๊กชุดนี้นะครับ มีมีสองตัวหนึ่งชุดเนี่ยมีสองตัว ตัวหนึ่ง กัดงานบนเครื่องอีกตัวหนึ่งเอามา ถอดใส่ชิ้นงานกันนะครับ เมื่อก่อนนี้เป็น ทำจากอลูมิเนียมนะครับตัวที่ทำจากอลูมิเนียมเพื่อใช้งาน กัน แล้วปรากฏว่ามันก็เกิดการ ยุบตัวเกิดการเสียหายเพราะว่า จับยึดกัน หลายร้อยชิ้นนะครับ ไอผิวตัวพื้นที่กดของอลูมิเนียมที่เป็นตัวจิ๊กก็ยุบลงนะครับทำให้การจับยึดเนี่ย ไม่ได้ ก็ รอบนี้ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเป็นเหล็กนะครับ เอส ห้าสิบ ซี ก็ทำให้การจับยึดเนี่ยดีขึ้นเลยทีเดียวตัวจิ๊กไม่เสียหายการทำงานก็ ต่อเนื่องกันไปได้นะครับรอบนี้ก็ มาฝากเป็นเทคนิคเป็นประสบการณ์ของทีมช่างนะครับที่เมื่อก่อน ทำจิ๊กอลูมิเนียมเพราะว่ามันมันง่ายมันเร็วนะครับ แล้วก็มีวัสดุอยู่แล้วก็เลยทำจิ๊กไป แต่ว่าประสบปัญหาเรื่องความเสียหายของจิ๊กก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโลหะนะครับก็เอาประสบการณ์ ครั้งนี้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆกัน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ